อะไร จะไปไหน
คอยก่อนลูกให้กินข้าวก่อนนะ
ฮะ จะไปไหน จะไปไหน บอกก่อน ไปไหนบอกก่อน บอกก่อน ไปไหน ไปไหนล่ะ ไปอื้อเหรอ โอ้จะไปอื้อ ไปอื้อที่ไหน ไปอื้อที่ไหน เพิ่งไปอื้อมาเมื่อกี้นี่ ไม่ไปแล้ว ไม่ไปแล้วนะ ไม่ไปได้ไหมคอย นั่งคอยก่อน นั่งคอยก่อนเร็ว นั่งคอยก่อน นั่งคอย คอยได้ไหมล่ะ เออ คอยได้ นั่งลง คอยก่อน ค่อยไป ไม่กินข้าวก่อนนะ ไม่กินข้าวก่อน คอยก่อน พูดให้รู้เรื่องก่อน นั่งลง นั่งคอย เก่ง